เล่าสู่ฟัง แผ่นดินไหวที่พม่า สะเทือนไปหลายประเทศ รวมถึงไทยด้วย จุดศูนย์กลางใหญ่อยู่พม่าเป็นข่าว เมืองไทยก็ได้รับผลกระทบถึงกรุงเทพถึงอีสานก็ได้ยินได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน <coughs> มันมีรอยเลื่อนโบราณ อยู่ในพม่าอยู่ในไทยก็มี ตามดูข่าวตามข้อมูล อันที่จริงแผ่นดินไหวก็ดี น้ำท่วมพายุฝนแล้ง ภูเขาไฟระเบิดสึนามิ ของเหล่านี้มันเป็นของธรรมชาติ มีทุกประเทศแต่ว่าประเทศไหนจะเกิดบ่อยประเทศไหนจะเกิดน้อย อืมอย่างฟิลิปปินส์อย่างญี่ปุ่น อินโดนีเซียเกิดบ่อย อืมตรงไหนที่มีภูเขาเยอะๆก็อันตราย เพราะว่าแผ่นดินมันหนักภูเขาเป็นธรรมชาติของมันมีรอยเลื่อนมีเหวมี น้ำมาฝนตกหนักก็ไหลทะลัก อืมได้ยินข่าวที่นั่นที่นี่น้ำท่วม พยากรณ์น้ำท่วมโลกเท่านั้นเท่านี้ เออมันก็ไม่ได้ท่วมโลกสักทีมันท่วมเป็นบางที่บางแห่ง บางอำเภอบางจังหวัดบางประเทศไม่ท่วมโลก อืม บางทีประเทศนั้นท่วมประเทศนี้แล้ง ภัยธรรมชาติ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนจะเกิดบ่อยประเทศไหนจะเกิดน้อย อืมอย่างเมืองไทยนี่นานๆเจอทีเราก็ หวาดผวากัน ตึกถล่ม ประเทศที่เขาเจอบ่อยๆก็เขาเป็นเรื่องปกติของเขา เออ เพราะว่ากรุงเทพมันตั้งอยู่ กรุงเทพนี่ตั้งอยู่บนโคลนเลนนะ เวลาจะสร้างตึกเอาขนดินมาถม <coughs> ขนดินมาถมโคลนถมเลนแล้วก็ตอกเสาเข็มลง อืมกรุงเทพสร้างตึกสร้างบ้านสร้างร้านค้าอยู่บนโคลนเลน ดินโคลนทั้งนั้น สังเกตไหมขับรถไปนะเพราะว่าพื้นที่แถวนั้นน่ะ เป็นที่รองรับน้ำภาคกลางนี่รองรับน้ำปิงวังยมน่านน้ำเหนือไหลมารวม ภาคกลางก่อนจะออกสู่ทะเล เป็นแอ่งกระทะ เออเป็นโคลนเป็นเลนถมต้องถมโคลนถมเลนสร้างตึกเมื่อก่อนคนเขาไม่ได้ถม คนโบราณเขาไม่ได้ถมเขาสร้างบ้านง่ายๆสร้างด้วยไม้สร้างด้วยมุงหญ้าคาสร้างด้วยมุงแฝกมุงหญ้าคาใบจาก น้ำหนักมันก็เลยเบา เออเวลามีเหตุอะไรมันก็ไม่หนัก แผ่นดินไหวน้ำท่วม เขาอยู่กับธรรมชาติคนแต่ก่อนพายเรือมีเรือไว้ใต้ถุนบ้าน น้ำขึ้นมาก็พายเรือสัญจร ทุกวันนี้มันสร้างถาวรสายทุนเยอะๆสร้างตึกใหญ่ๆสร้างโกดัง สร้างถนนใหญ่ๆมันก็ แบกรับน้ำหนักบนบนโคลนเลน กรุงเทพนี่ ได้ข่าวว่าจะย้ายเมืองหลวงก็ไม่เห็นย้ายสักทีดูตามข่าวย้ายไม่ได้หาที่ตั้งไม่เหมาะ เพราะว่ากรุงเทพมันเหมาะภาคกลางมันเหมาะ อยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้แม่น้ำลงทะเลออกทะเลเรือสินค้าเข้าออกได้ เหตุผลของเขาอย่างนั้น เออเล่าสู่ฟังเล่าสู่ฟังมีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่ง